สวัสดีค่ะครอบครัวอีสานจะไปกรีดยางจ้ามื้อนี้ไปสามคนพ่อลูกจ้ะกับแม่จ้ะ น้องต้นกล้าเบิ่งควายจ้ะ อ้ายไฟฟ้าไปกรีดยางจ้า เฮาไปพ้อกันอยู่ป่ายางเด้อจ้าเด้อ จ้าจ้าไปก็จ้าไปพ้อกันป่ายาง จ้าเฮาก็มาฮอดป่ายางแล้วเด้อจ้าพากันกำลังกรีดยางอยู่จ้าสองพ่อลูก มื้อนี้อากาศดีจ้าตอนเช้าเฮาก็เลยมาพากันมากรีดตอนเช้าจ้า
หนาวหนาว
จ้าอากาศเย็นน้ำยางย่อยเร็วจ้า ยิ้มแหน่กรีดยางอ่า
เฮ้ยยังเลยไปยิ้ม
จ้าเฮาก็มากรีดยางเป็นมีดที่สองแล้วเด้อจ้า อันนี้เพิ่นต้นใหญ่เพิ่นก็เลยได้ มีดละโปจ้า จ้าพี่น้องทุกคนมากินข้าวเด้อจ้าข้าวงายจ้าพอดีพากันลงมาแต่ป่ายางจ้าก็เลยมากินข้าว มีตำบักฮุงเฮิมจ้าแล้วก็จีซ้อนแกงสายบัวใส่ปลาผักหนอกจ้าผักหนอกพันตำบักฮุงเฮิมแซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง แซ่บอีหลีที่จ้าผักหนอกกำลังแซ่บจ้านี่
ว่า
เด้อจ้ากำลังแซ่บ จ้าควายเฮาก็ได้เข้าคอกนอนเว็นแล้วเด้อจ้าแดดคักแดดแน่จ้า เพิ่นก็มานอนคอกเด้อจ้าเพิ่นจั่งค่อยนอนดีจ้าเพิ่น บ่นอนอยู่ร่มไม้จ้ามัน เจ็บคิงจ้าเพิ่นก็เลยเข้ามานอนในคอกจ้า
ขวบเลย
มาเด้อจ้าพี่น้องกินบักม่วงแซ่บแซ่บจ้า
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องอื้อแซ่บ บักม่วงอิหยังมาแซ่บเขาจ้ะ
ใช่กับไทยหน้าแล้วล่ะที่ให้เดียวมัน
พอดีลูกชายก็ไถนาแล้วล่ะจ้า
ได้ให้เดียว
ว่าสิพากันไปลงห้วยลงหองอยู่จ้าบัดนี้ไปว่านแห ตึกปลามากินสวยจ้า กินบักม่วงแล้วก็สิป้วนท้องหิวข้าวตัวจ้าบัดนี้พากันลงห้วยลงหองไปหาปลามากินสวยจ้าบัดนี้ กินข้าวแล้วก็สิได้ขึ้นไปหยอดน้ำกรดต่อจ้าบัดนี้จ้า
ที่ไปหลายอย่างกันนี้
บ่ได้เซาเมื่อยจักเทื่อดอกจ้ามื้อหนึ่ง
อืม
แซ่บแซ่บจ้ะมาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อ
แซ่บแซ่บดอกแซ่บธรรมดา
จ้าบัดนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งลูกๆหัดรถไถเด้อจ้าพ่อเพิ่นสิหัดรถไถให้ลูกจ้า ไถกบเฟียงจ้าเบิ่งเด้อจ้าสิไถเป็นบ่
เอา แล้ว หัดใหม่ครับ มือแรกจับมือแรก บ่ไถยักเที่ยก็บ่เป็นยักเที่ย ปล่อยไถไปครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนเอง โอ้ดินแห้งคักอะ โซเฟอร์ใหม่ครับ บ่ทันได้รู้จังหวะยังกึกๆกักๆอยู่ โอ้เอา ไถซุมื้อเดี๋ยวก็คล่องดอก หัดมือแรกครับ ดินกะแกน พอดีเพิ่นไถแล้วให้หนึ่งแล้วนี่ มื้อนี้ครับ ไปให้หนึ่งพอดี ให้นี่สิแล้วบ่บูครับ จมเมื่อยแล้วว่าซั่น อยากไปว่านแหแล้วว่าซั่นว่า
จ้าเฮากำลังสิพากันไปลงห้วยลงหนองหาปูหาปลาหาหอยเด้อจ้า พากันขี่ซาเล้งไปจ้า
แม่งขี่คุ้ย
เก้าสิบกี่ถ้วยบ่
บ่ ย่าน้องสัก เอาลงมา ฟ้าตอนนี้ แม่แม่
ดูพ่อปัง
เดี๋ยวเสียอะไรไม่อีก
เอาไม่เอาอะไรจะพูดไป
อ้าวมันแตก พูดเร็ว เตะดัง
มีปากกามีบ่
บ่
หืม
เอาอยู่ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มี มีอะเนาะ
พอดีได้ไปเลี้ยงเห็ดให้ออก
น้ำงมหอยก็ไปออมน้ำมื้อแลง
ทำไงวะจะเอาไปได้ฮะ
นี่แม่งงมหอยอยู่พี่ โอ้ได้พอออมตัวนี้ โอ้ได้พอออมอยู่ เอา
ปลาปลา นัก จับเมียน่ะ
เอากุ้งเต้นน้องแดงน้องแดงอยู่บัด
จับเฮียบ่เป็น
กุ้งกับมีตัวนี้จ้ะ
เอาลงรถเจ๊เอาลง
ของหอยกับที่ได้พ่อออมแล้วล่ะจ้า ปลากุ้งหลายถึงปลาซิวเดี๋ยวนี้
เห็นอยู่บ่
ปลาซิวคือกุ้ง
อุ้ยฟังเลย เออ
โอ้หอยหลายตัวนี้ครับ
หาออก
ออมแรง
จ้ามื้อนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ้าเนาะขอติดตาม ครอบครัวอีสานนำไปด้วยจ้า ขอบคุณที่ผู้ติดตามด้วยจ้าเด้อ
สวัสดี
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกา
สวัสดีครับ ค่ะ
<chuckles>